สองตัวเมื่อกี้เห็นเดินผ่านอยู่ไม่ก่อนเข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัววิ่ง
User disconnected from your channel.
แต่ก็กูมีคูณ8ติดตัวมาไหม เพื่อนออกซ้ายไปเออตามกันมา อ้าวเหี้ยมึงหลุดเหรอ เรียบร้อยเหี้ยหลุด ออกวงไปตายอีกโอเค เรียบร้อยแล้วเหี้ยนี่แบตหมดเพื่อนเดี๋ยวเราสองคนแล้วล่ะ แม่งชอบปล่อยแบตหมดเว้ย ไอ้เหี้ย ตายฟรีสัตว์ ดีมาก เราสองคนแล้ว
ถึงอะไรไม่ทันได้กิน
มันไม่ได้ยินหรอกมันต้องบนนั้นอะเฮ้ยมันไม่มีรถมันต้องมีรถนะไปไม่ถึงกันเนี่ยที่เหลือกดเอ้ยมีรถนี่ว่า
こんにちはมาบอย
มีรถนี่ว่า
こんにちはมาบอย
เฮ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นมันเอาปืนมายิงหน้าเราแน่ เร็ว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  เหี้ยมันโดนยิงหน้าหักแน่สัส เพื่อนกูจัดละ เอาเพื่อนซ้ำให้ไป จะเอาปืนก่อนเหรอหรือว่าจะไปเว้น แต่ถ้าเราเก็บตรงนี้ได้คือมันอดเล่นเลยนะเว้ย
Watch out!
จริงถ้ามันเก็บตรงนี้ได้คือมันอดเล่นเลยอ่ะ
เรื่องหัวเครื่องนี่หว่าไอ้ พวกหัวเครื่องอะ
Need ammo.
เฮ้ยหัวเครื่องนี่ว่า
หัวเครื่อง <laughs> หัวเครื่อง
เฮ้ยถ้าเราเก็บมันหมดตี้นี้ตรงนี้มันอดเล่นเลยเนี่ย
หัวเครื่องอดเล่นเออ
รวมถึงทีมเราด้วย
มันมีปืนมันมีปืนมันเป็นวัยรุ่นมีปืน こんにちはมาบอย
มันเหลือตัวเดียวเองมันเหลือตัวเดียวเอง เพื่อนมันเหลือตัวเดียวเองมันเหลือตัวเดียวเอง
Watch out!
เอาไอ้เหี้ย มึงมาใกล้ๆ
Marked a location. Watch out!
มันโดดลงมาแล้วไอ้พวกมันโดดลงมาแล้ว
เรียบร้อย มันยังมีอีกเหรอวะ
เรียบร้อยอดเล่น <laughs> เย็บอีเวนต์นี้ได้
มึงคิดว่ามีคนมาจริงเหรอตอนนี้
กูไม่ให้หรอก
ฟาร์มฟรีไปไหนเหี้ย โอ้12ตัว เหี้ย
อือหือ
มึงมาตอนไหนกันเนี่ย เหี้ย
こんにちはมาบอย
เฮ้ยมันง้างนี่ หน้ากูเฮ้ยมันง้างนี่หน้าประตู
Watch out!
เลือดไม่มีด้วยซ้ำไอ้ตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมดจ้า
มาอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
ข้างบนเหรอ
ข้างใน อุ้ยดีเอสไอ้เหี้ย ล่วงสอง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Watch out!
มาเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เพื่อนตัวเดียวมันเอากลาง
ตัวเดียว
ตัวเดียวมันเอากลางเพื่อนมาเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมากลางมานี่
เพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนโอ้
เบอร์สามเบอร์ สี่เร็วเร็วเร็วมา
Watch out!
โอ้
กลางหน่อยมันเหลือตัวเดียวเพื่อน
Don't give up.
มันจะซ้ำเพื่อน
Your teammates can still recall you.
มันน่าจะดึงกันเสร็จแล้วอะ
ตรงนี้เพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่เห็นจุดไหมเห็นจุดไหม
เนี่ยเปิดให้เนี่ยเปิดให้เนี่ย
เพื่อนนี่นี่นี่เห็นไหมวิ่งมานี่
มันพันยาอยู่พันยาอยู่เนี่ยเพื่อนอ่ะชนละชนละ
เพื่อนนี่ทางซ้ายทางซ้ายเพื่อนทางซ้ายทางซ้าย
สวยเพื่อน
สวย
เพื่อนเพื่อนเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ลบก่อนลบก่อน
Watch out!
โดนใครยิงวะ
เบอร์สี่มัน
Watch out!
มีคนหนึ่งมันเหลือคนหนึ่ง
สี่ทุบเบอร์สี่ทุบเบอร์สี่
กูไปแล้ว
เออสลับกันชุบได้
อุ้ย
เพื่อนมีแม็ก
Help!
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Don't give up.
สองตัวอีก
Your
โอ้
ควาย
teammates can still recall you.
โห สรุปแล้วกูคนเดียว
โอ้สามตัวรอชุบเลย
อะไรกูนะไอ้เหี้ย
ชุบเรียงตัวเลยเพื่อนนะชุบเรียงตัวเลย
เบลลี่
นะ
หู
I'm
ดอกของเดียว
ฟังกูมัน
recalling a teammate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮียคนนี่ว่ะ
Thanks. Someone has been here. ถอยเดี๋ยว
ควาย
อย่าโดนกู
นี้
มันจะมาเก่งเท่ากูได้ไงวะ
ไอ้สัตว์ เฮ้ยตัวเดินมาเลย
มันจะมาเก่งเท่ากูได้ไงเฮีย อ๋อไอ้นี่วะตอนนี้ได้แชมป์แน่นอนเนี่ย เราแค่เล่นใจเย็นกับพวกมันนะ การติดไม่ใช่การเล่นที่น่ารังเกียจถือว่าเป็นการเล่นที่ใช้สมอง
ใช่
ติ่มได้ไงเฮียเพื่อนกูไม่มีแต่ละคนยังไม่มีเกาะเลย อ๋อ
มันมีคนมาฟาร์ม
ตัวนี้ก็ไม่เอานะ
ดูบ้านก็เปิดโล่งจัด
เอาไปเถอะอย่าไปเลือกเยอะไม่มีสิทธิ์เลือกเยอะ
I got supplies.
เดี๋ยวไปยิงคนเอา เดี๋ยวก็เก็บเอ็ดเลยเฮียสไนอะ
เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้เก็บยังไงอ่ะ
Marked a location.
โอ้ยฟรีได้แล้วเนี่ยจอดบ้านนี้เลย มันอยู่ตีนเขาเนี่ย รอมันดาวเยอะก่อนก็ได้ลอยได้ก็ลอยอะ
ไอ้แค่นี้โอ้โห
Head toward this point.
แล้วเดินนี้ขึ้นมาเฮ้ยดับไม่มา
Book.
โอ้โหมึงมีสไนป์ไปทำเหี้ยอะไรก็มีแต่วิ่งใส่งั้นนะ เฮ้ยดับอยู่หน้าเรานี่หว่าเหี้ยเอาดิ
Marked a location.
เฮ้ย ซ้ำกันดิสวย ซ้มัน
อนดึงเพื่อนดึงเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
สวยสวยสวย
เฮ้ยตีมันโดนยิงตายแล้วมันตายหมดแล้วตรงนี้ เฮ้ยตายหมดที่อะไรล่ะ เหี้ยมันเปิดจุดกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ เพื่อนดึงก่อนเพื่อนดึงกันก่อนดึงกันก่อนดึงกันก่อน
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว กูมากูมากูมา ไม่อยู่ไหนบ้าง
กูไม่รู้มึงก็ดูดิ อย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูงอยู่ประมาณ10มั้ง เฮ้ยมีเหรอวะ
Watch out!
หน้าเลย
Watch out!
อย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูงเดี๋ยวดาว
Watch out!
อยู่นี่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  สวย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  เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง เหลือตัวนึงพ่อ
ไอ้เหี้ยแก๊งนี้แหละแก๊งนี้แหละ
สวย ด่ามันดิไอ้หาแม่มึงไง
โง่โง่โง่ โง่ อ๋อเพื่อนกูโดนซ้ำ
โอ้มันซ้ำเพื่อนเราเลยเฮีย
ว่าเจอกัน
มันซ้ำเพื่อนกูไปจัดแบบไอ้สัส
แลกไปเฮียแลกไป แลกไปแลกไปไม่เป็นไร เราได้มัน เฮ้ยวงบีบไอ้เฮีย
พี่ขอยาเลย
Watch out!
โอ้พ่อมึงดูกล่องตรงนี้ไอ้สัตว์อือหือ
มีคนมามีคนมาขวามือมันขี่ไม้กวาดมา
เพื่อนไปก่อนเข้าวงก่อน
อยู่ที่ 35
ไหน 315หาไม่เจอขอเข้าวงก่อน
150 150
150ทางนู้นชิบหายแล้วเข้าวงก่อนแล้วกัน
ตัวด้วยระวังตัวด้วย
เนี่ยโอเค
ไม่ไหวแล้วแรงไงเฮีย
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยแม่งอยู่ล่างกูไอ้สัตว์ใน
ยากัน
อุ๊ยไม่อยากยิงแล้วว่ะเดี๋ยวกระสุนแม่งโถมมาเร็ว อยู่ในเว้น สองตัวเมื่อกี้เห็นเดินผ่านอยู่ไม่กวาดเข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัววิ่ง ไอ้ก็กูมีคูณ8ติดตัวมาไหม เพื่อนออกซ้ายไปเออตามกันมา เอาไอ้เหี้ยมึงหลุดเหรอ เรียบร้อยไอ้เหี้ยหลุด ออกวงไปตายอีกโอเค เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่แบตหมดเพื่อนเดี๋ยวเราสองคนแล้วล่ะ แม่งชอบปล่อยแบตหมดเว้ย ไอ้เหี้ย ตายฟรีสัตว์ ดีมาก โคตรไอ้เหี้ยเล่นจนแบตหมด เพื่อนปล่อยเลยเพื่อนมันแบตหมดมันไม่มาแล้ว เหี้ยแม่งไปเรื่อยเล่นปล่อยแบตหมดอะไรวะ ไอ้เหี้ย2-4ปะเนี่ย ไม่กวาดเพื่อนไม่กวาดเอาไปอ้อมมาไป เฮ้ยมันยิงกันไอ้เหี้ย จังหวะนี้แหละ เพื่อนเข้ามาโถมเลย เพื่อนเข้ามาเลยเข้ามาเลยจังหวะนี้แหละ เฮ้ยไอ้เหี้ย
Watch out!
ตรงนี้มีตัวเหรอวะ เพื่อนผมโดนยิงเสือกอะมีตัวป่ะ ตรงนี้เหรอ วะ
Watch out!
ดูหน่อยดูหน่อย
Help!
นี่ไงอีสัตว์เอ้ย เห็นกูปะเนี่ย เฮ้ยแม่งทางซ้ายก็มี เพื่อนทางเพื่อนอะเคลียร์หน่อย
Help!
เรียบร้อย เจอกันมันก็ยิงกันไปเฮีย
Marked a location.
อุ้ย ผมแย่ผม
เฮ้ย มาดิมาดิ
ขวามือ
ไปเพื่อนมันอยู่ขวามือ ลงมาอ่ะวัดเลย กูได้บ้านแล้วเอาดิมาดิ ยิงกันไป ตามสบายเลยหนู เฮ้ย มีคนระแวงบนให้ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยแต่ว่ามันต้องเข้าวงนี่หว่า แต่เอ้ย ผมแย่ผมแย่ เรียบร้อย <laughs>
สลัมอะลัยกูโดนทีมกูไปดีทีมกูไปดี
Awesome.
เฮ้ย
ไงนะ
เยส รีเฟกวัยรุ่น
เอ้ย สวิตช์ที่หว่า
เพื่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอะ ใช้ตาทิพย์ดูหน่อย โอ้โหไม่ได้วงด้วย เอออยากเก็บของมันอะ
140 240
มันอยู่ที่ผมตายอะนะ
140อยู่มันอยู่กองหญ้ากองหญ้า มันขาด
กองหญ้า240มันอยู่นอกวงไหมเหรอ เฮ้ยมันโยนเน็ตนี่หว่าเดี๋ยวเราดูเน็ตก่อน
แต่ปิ้ว
เดี๋ยวเข้าวงไงเดี๋ยวมันโยนโอ้ยฟักไม่มีสโมกเฮ้ย พอเดาได้ละ กลางหัว เจอละ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮีย